ช่วงตอบคำถามสื่อมวลชนคุณพิธาตอบเป็นภาษาอังกฤษด้วยใช่ไหมครับพอสรุปใจความแล้วก็มีประเด็นที่พรรคก้าวไกลได้ออกมายืนยันนะฮะผ่านทางเพจของพรรคก้าวไกลด้วยนะครับ
ค่ะคือ คือประเด็นเรื่องของการผลักดันแรงงานข้ามชาติเนี่ยพรรคก้าวไกลเขายืนยันแบบนี้ว่านโยบายของพรรคก้าวไกลเนี่ยไม่เคยมีการระบุถึงการผลักดันแรงงานข้ามชาติกลับประเทศบอกว่าจุดยืนของพรรคเนี่ยคือการคุ้มครองสวัสดิการแรงงานทุกคนที่ทำงานที่ไทยอย่างเสมอภาคขณะเดียวกันเขาก็บอกว่าให้ความสำคัญของพี่น้องแรงงานข้ามชาติด้วยส่วนนโยบายของพรรคก้าวไกลในด้านต่างประเทศยังมีความสำคัญในการส่งเสริมความร่วมมือทุกๆด้านกับชาติพันธมิตรอาเซียนไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจหรือว่าเสรีภาพเองก็ตามคือยืนยันแบบนี้ว่าเขาบอกว่าเขาไม่มีนโยบายในการผลักดันแรงงานข้ามชาติกลับประเทศเหมือนที่มีข้อมูลบางอย่างไปปรากฏในสื่อต่างประเทศค่ะ
คือกำลังจะพูดถึงสมเด็จฮุนเซนที่ออกมาพูดเนี่ยนะฮะว่า เนี่ย สมเด็จฮุนเซนได้ให้สัมภาษณ์ต่อสื่อต่างประเทศเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาแสดงปฏิกิริยาไม่พอใจนโยบายแรงงานต่างด้าวของพรรคก้าวไกลนะครับโดยช่วงหนึ่งที่พบปะคนงานแรงงานประมาณ 17,000 คนที่สวนอุตสาหกรรมที่จังหวัดกันดารเนี่ยนะครับสมเด็จฮุนเซนบอกว่าแผนการใดๆที่จะขับไล่แรงงานต่างด้าวโดยเฉพาะแรงงานกัมพูชาลาวและก็พม่าอาจก่อผลกระทบหนักหน่วงไม่ใช่เฉพาะกับเศรษฐกิจ3ประเทศรวมไปถึงเศรษฐกิจของไทยที่จ้างแรงงานต่างด้าวด้วยนะฮะ ภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์เราก็สมานฉันท์เรามีการพูดคุยกันเราทำงานอยู่ได้นะฮะนโยบายนี้ก็อยู่ได้แต่พอเปลี่ยนรัฐบาลใหม่แล้วอันนี้ ก็เน้นย้ำว่าจะไม่ได้รับแรงสนับสนุนจากบรรดาประเทศเพื่อนบ้านแน่นอนถ้าคุณไปจัดการเรื่องแรงงานต่างด้าวสรุปแบบนี้เนี่ยนะฮะว่าสมเด็จฮุนเซนก็มองว่ารัฐบาลที่คุณพิธากำลังเดินเกมหรือดูนโยบายต่างประเทศอยู่เนี่ยอันนี้ส่งผลที่อาจจะกระทบต่อแรงงานต่างด้าวซึ่งกัมพูชาเราออกมาเตือนว่าเราไม่เห็นด้วยและเราก็เป็นห่วงมันจะกระทบต่อเศรษฐกิจทางพรรคก้าวไกลก็ออกมาแจงแล้วว่าเฮ้ยมันไม่ได้เป็นแบบนั้นเราก็เลยทำกราฟิกนี้ขึ้นมาว่าคุณพิธายังไม่ได้เป็นนายกนะฮะ ยังไม่ได้รับการโหวตเลยจะได้เป็นหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่วันนี้มี2ชาติเพื่อนบ้านประเทศติดกันเนี่ยไทยติดอยู่4ประเทศเมียนมาลาวกัมพูชาแล้วก็มาเลเซีย
ค่ะ
วันนี้มี2ชาติแล้วนะฮะที่มีสื่อมีความเคลื่อนไหวเกิดขึ้นกรณีของคุณพิธา คุณสมเด็จฮุนเซนละว่าไปแล้วไปดูในฝั่งของเมียนมานิดหนึ่งนะฮะทันทีที่คุณพิธาชนะการเลือกตั้งนะครับสัญญานี้มันถูกส่งขึ้นมาจากพลเอกอาวุโสโซวินรองผู้บัญชาการทหารสูงสุดรัฐบาลแห่งชาติเมียนมาเนี่ยนะฮะได้ออกโรงเตือนเลยนะครับบอกว่ารัฐบาลหรือพรรคก้าวไกลนี่เป็นพรรคที่สนับสนุนชาติตะวันตกและจะให้การช่วยเหลือผู้ก่อการร้ายวงเล็บเนี่ยนะฮะแต่ข้อเท็จจริงเขาก็คือชนกลุ่มน้อยนะฮะ
อืม
ซึ่งทางเมียนมาบอกว่าเป็นผู้ก่อการร้าย พวกเราควรตรวจสอบชายแดนและหาข้อมูลเกี่ยวกับพวกเขาไม่ว่าจะเป็นความเคลื่อนไหวหรือทำกิจกรรมใดๆก็ตามนี่คือสิ่งที่ทางด้านของพลเอกอาวุโสโซวินส่งสัญญาณถึงบรรดารัฐบาลเมียนมาเนี่ยนะฮะ และถัดมาเมื่อวานที่เรารายงานข่าวกรณีทางด้านของรัฐบาลเมียนมานะฮะได้มีการพูดคุยกับทูตจีนประจำเมียนมาและที่สุดแล้วเนี่ยนะฮะก็มีการส่งสัญญาณมาจากรัฐบาลเมียนมาผ่านทางทูตนะฮะเมียนมาประจำประเทศไทยส่งถึงรัฐบาลไทย บอกว่า สัมปทานที่รัฐบาลเมียนมาให้กับกลุ่มที่ทำธุรกิจเนี่ยนะฮะในเรื่องของเครือข่ายทุนจีนสีเทา นะครับตอนนี้หมดสัมปทานแล้ว พอหมดสัมปทานเสร็จปุ๊บเราก็กดดันไม่ให้เขาต่อสัมปทานและขอให้ทางการไทยหยุดจ่ายไฟให้กับพื้นที่เมืองชเวโกโกและก็เลเกก่อเนี่ยนะฮะสองเมืองนี้หลังจากรัฐบาลเมียนมานี่ไม่ต่อสัญญาและก็ไม่ต่อสัมปทาน รัฐบาลไทยก็เลยต้องหยุดจ่ายกระแสไฟตามที่เขาบอกเพราะเขาหมดสัมปทานแล้วเขาไม่อนุญาตให้ทำต่อแล้ว
อืม ค่ะ
นะฮะ ชนกลุ่มน้อยอยู่ในพื้นที่ของรัฐกะเหรี่ยง ซึ่งรัฐกะเหรี่ยงเนี่ยนะฮะเป็นรัฐที่ ทำสงครามหรือกำลังมีการต่อสู้กันกับทางรัฐบาลกลางเมียนมา นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นท่าทีของเมียนมานะฮะมองไทยมองว่าที่ท่านนายกมองรัฐบาลพรรคก้าวไกล มองอย่างไรและเพื่อนบ้านเขาดำเนินการอย่างไร สองชาติแล้วนะฮะ วันนี้ท่าทีอันแข็งกร้าวหรือท่าทีการอยากจะมีกระดูกสันหลังหรือการมีจุดยืนหรือท่าทีที่ต้องไปจัดการหรือต้องไปดูในภูมิภาคอาเซียนหรือแม้แต่เมียนมาเนี่ยนะฮะของคุณพิธาวันนี้เพื่อนบ้านเขาไม่ได้รู้สึกว่าเราเป็นมิตรเลย นะฮะนี่เป็นโจทย์ใหญ่ของพรรคก้าวไกลของคุณพิธาถ้าผ่าน 376 เสียงและได้เป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ